สวทุกคนตอนนี้อยู่กับซ่องสาวพรแชแนลวันนี้พาทุกคนมาหยามมองอยู่น้ำเทินนี่อย่างน้ำเทินน้ำคืนปกไรไหน้าก็ยังบดีล้างมาแต่เช้าปะ่ะไปเบิ่งน้ำกันวันนี้ปะมองใส่ไวแต่เมือวานเมือคืนตื่นมาแล้วก็มาหยามมาลุ้นน้ำกัน น้ำคืนหลายแหงผูบกกว้างมึงชาวบ้านก็พากันมาหาป่าอยู่นี่เด้เขามีเหือเขากข็ขี่เหืาออกไปไปกลๆส่วนสาวพรน,นบมีเหือพากันใส่อยู่แคมฝั่งนี้นี่นํำเขาไปไกลๆได้ปะเดตัวแรกมาแล้วนั้นมาแล้ว หนึ่งตกลงตนาหลายโะดย้าลงน้ำลายพดยาน อยู่แคมฟั่งถ่ายคลิปเอานี่คือน้ำยางอยู่แห้งอะ่ะทุกคนเบิ่งไหมเพื่อกระเจ้าไปหาป่าเฮ้่าอาวบ้านกระเจ้ากำลังมาด้านเพราะว่าส่วนหลายอยู่บ้านพ่อน,นะอาซิบส่วนใหญ่กระเจ้าก็เป็นปินชาวประมงเพราะว่าป่าอยู่บ้านพ่อนนะมีหลายแหงเพือจะกินป่าก็มาหยามเด้เอ,อ เห็นบ่ทุกคนเหือแบบไร้ไยเป็นเฮ่อของชาวบ้านเด่กกะเ้ามาหาปาลาคีอกันนี่แหละได้บ่มันบ่ เรียบร้อยตอนที่หนึ่งนี่มายู่พอดีปีงพอดีเจลอด <laughs> ฝนกระทกอกพวท้องฟ้าบรรยากาศมี่ยังเคยหมอ,อกเนาะมอ,อกเต็มเลยดิอ้าวมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาอย่งปลาแกงมันบอกแกงปลาสูตรปลาขาวโยเยอะมาก <laughs> ลงได้ขึ้นบม่ได้บ่นีน ่าใส่ปาอือพอดีปิ้งออืปลานี่แซ่บนี่ปลานี่ปลาอุมันวะปลาอุปลาดอกทองสูตรยังอาปากอยู่ยังบ่งตาย <c oughs> ปลา,าจา่าทิไปทุกคนไปต่อตอนที่สองอันตอนที่หนึ่งได้ละพอได้อยู่พอได้งาน นี่สภาพของกูมายามมองทั้งหมวกทั้งคันห่มเบาไว้อ่ะฝนตกแต่บรรยากาศโคตรดีเลยนี่บอทุกคนรักถ่ายเขายามมองก็ขี่เหงื้อใหญ่ทุกคนเอ้ยฝนตกอ่ะมึงแม่นี่ฝนตกบรรยากาศโคตรดีเลย ตอนที่สองไปต่อตอนที่สองเลยด้วยนะเดี๋ยวมาเบิง้งมาลุ้นตอนที่สองสิได้จ็กโตว,ว้ายมาแล้วป,าาปลยปปวาย,งยะละางาังนั้คือปลาบู่เลยเฮ้ปลาเครงว้ายปลาเครงน้อยทุกคนปลาราคาแพงแน่นอนปลาเครงนี่ บ้านทุกคนป่าเคิงแล้วข้าวแสดงขนาดบ้านฟ้อนป่าลากันยังโตละเอ้ยโลโละเซนหา้าฝนตกด้วยแข่งฝนด้วยเด้ <S <S ได้อีกแล้วสองโต ที่สองมาแล้วมาลุ้นน้วกันได้หรือบ่ได้ตอนที่สองมาแล้วมาลุน้นบ้างได้ปะสามตัวแล้วสามตัวป่ะตอนนี้พอได้ยูปลาเคิงปลาขาว พอดิแจวพอดิปน,นอย่ามองแล้วล่ะบ่ะนี้ไปธาริธธารกิจต,ต่อไปให้ยังบ่ะนี้แกงเบ็ดฮะแกงเบ็ดไะไปแกงเบ็ดเป็นลุนเบิ่งแกงเบ็ดสิได้ปลาบ่สายแกงเบ็ดสายหาปลาแนะนำมาเที่ยวอยู่พี่เลยนี่บ่อนหาปาลาไลยแหงเด้น,นี่คือคนหาปลาคือบุคคลสายเลยตอนเศร้าแบบนี้ บางคนก็จกะก็หาขายเป็นอาซีพแต่ว่า้าวเรามีแต่หากินพ่อคุ้มกินแต่ละมื้อแล้วพ่อบริหารบริหารซีพหาป่านี่ฝนตกลายน้ำมันจะนซาอเข้ามานี่กำลังเจื่อนลงไปเจีอนลงไปนี่คือนักล่าทองสวด อุปกรณ์พร้อมแล้วปะไปะแกงเบ็ดมาหนิฝนกระตกปอยปอยเยโอย้ยไปแล้วแกงไปแล้วรุ่นมึงทุกคนได้หรือปะไ้ บรรยากาศโคตรดีเลยโคตรด่าภูแนมไปก็เห็นจะมองมันจะแก้งเบ็ดไปวนไป เนาะแกการแกงเบ็ดพายาแกงเบ็ดมาเด้อสิพาไปเนี่ยนี่ประมาณว่าเป็นเนื้อไหมสั้นเป็นน้ำเยื่อตี อะไรมานี่เซียนเบ็ดบอกเลย บรรยากาศโคตรดีอ่ะผูตาเวนกำลังขึ้นฝนตกหากระเซาเพื่อเศ้าบ้านที่จะเจ้าไปหาปลาตอนเศ้ากระสีขะยอยออกะยอยออกแบบนี้เ้าบานส่วนใหญ่แถวนี้จะมีสีปเป็นเศ้าประมงป่าอยู่บ้านพ่อนกระทึกถึกได้ทุกคนเออไปกินปลาแล้วมายามเด้อ ตกแห้งทุกคนวันนี้ฝนตกแห้งได้จะป่าใส่มองป่าแกงเบ็ดอาแล้วต่ว่าวันนี้พรจะกลับพรได้ทุกคนบ๊ายบายแล้วคลิปหน้าพรสิพ,พาไปแกงเบ็ดอีกใหม่บ๊ายบายฝากติดตามเลยเด้อ